มาม่ารวมมิตรทำด้วยใจสุดมหัศจรรย์
อะไรวะ
วันนี้ได้ teapot มาเป็นสปอนเซอร์ซานจะทำอาหารให้ทุกคนกิน
อะไร
ทำอาหาร
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
มีกุ้งมีปลาหมึกมีแซลมอนนะมี teapot ด้วย
โอเคโอเค โอ้ดีดีใครทำ
ซานทำให้คิมทำก็ได้
โอเคไปไป โอเคมาเข้ามาเข้ามา
ไม่หรอกกูทำเอง นี่วันนี้ฉันจะทำมาม่าใส่นมข้นหวานชานไปดู Facebook มาแล้วไปเจอว่าเป็นเมนูโปรดของดาราคนหนึ่งค่ะชื่อ fucking hero เขาบอกว่าที่สุดของชีวิตเขาคือเมนูนี้
เอาจริงมาก
เขาร้องเพลงอะไร Fucking Hero
สวัสดีครับผม วันนี้ฉันจะทำอาหารให้ทุกคนกินรับรองว่าไม่มีใครผิดหวังเพราะว่าฉันเตรียมวัตถุดิบมาอย่างดี
โอ้โห ทำไมมึงเตรียมเร็วจังวะอันนี้คือเตรียมเองหมดเลยเหรอ
เตรียมเอง นี่มีหมู มีกุ้งมีปลาหมึกมีปลาหมึกมีปลามีหอมต้นหอมผักชีแล้วก็มีแซลมอนก็มีมาม่าเกาหลี
อ่า อ่า
แต่ที่สำคัญก็คือจะใส่อีนี่ลงไปด้วยรับรองว่ามันจะเป็นอรรถรสที่ไม่เหมือนเดิม
มันได้เหรอวะ
กินได้ทำเถอะ
ฮะทำเลย
เดี๋ยวจะให้การกระทำพิสูจน์คำพูดไม่ผิดหวังแน่นอนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแถมอีกสองวิ
เอาเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยขึ้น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 ทำไมทำอย่างเงี้ยซาน
เพราะมันจะได้สดๆไง
อ๋อ
มันจะได้กรึบๆเวฟอาหาร
ปกตินิสานเป็นคนทำอาหารไหมครับ
แต่วันนี้ซันจะมาโชว์ skill
อ่ะ
ชิมดู
สุกปะวะเฮ้ยหิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ใจเย็นซาน
อร่อย
เดี๋ยว
ต่อไป เฮ้ย
หนวด
เราชอบหนวดมากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
มันนับเหมือนกลัวเลย
แปด เก้า สิบ
โอ้โหน่ากินมาก
โอ้วันนี้เพื่อนเพื่อนชอบแน่นอน
ขอความมั่นใจในการทำอาหารหน่อยฮะยังไงฮะ
มั่นใจ
เชฟบะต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 ะกูชอบไม่ครับไม่ครับผู้ชายปกตินิซานเป็นคนชอบกินอาหารประเภทไหน
ฉันชอบกินทุกอย่างฉันชอบกินของหวานแต่ว่าแต่วันนี้อ่ะนมข้นหวานเขาจ้างมาเลยไม่อยากทำอาหารหวานเพราะมันก็แบบปกติทานกินอยู่แล้วไงก็เลย
ที่แบบ อ๋อของหวาน
เออ
มาลองทำอาหารคาวดู
อ่า
ปกติอาหารคาวที่ชอบกินนี่จะเป็นอะไรนะซาน
สุกี้
อ่า
ข้าวผัดชอบมากแกงส้มชะอมไข่ปลาทอดไก่กระเทียมเอ่อหมูผัดพริกขิงแล้วก็กั้งกุ้งปลาหมึก ผัดเผ็ดโอ้ปลาหมึกผัดไข่เค็มชอบมากโอ้โห
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละกูต้องอย่างนี้แหละเออลงไป
เราเราเรารักสัตว์นะเว้ยเพราะฉะนั้นเราจะกินให้หมด
นับแบบจีนนับแบบภาษาจีนเห็นเพิ่งไปเรียนมา
อีเออซานซื่ออู่เลี้ยวชิปะจิ๋วซื่อ
อ่ะเปิดนะ
โอ้โห
ทำไมเธอไปเรียนจีนทำไมอ่ะ
อ๋ออยากไปจีนแล้วพูดจีนได้คราวหน้าไปต้าเหลียนแล้วจะจะพ่นกับคนจีน
อือ
ประโยคแรกที่คุยกับเขาจะบอกว่า
เคยหวอตัวอีเตียนเคยยีมา
แปลว่า
ขอลดราคา
ต่อราคา
ชิมกุ้งก่อน
นี่ดูว่าเด้งหรือเปล่า
อืม มึงน้ำจิ้มซีfood นะ
โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ยมือซาล้างมาแล้วนะ
เพิ่งมาบอกตอนที่ลวกไปอย่างที่สามนั่นเอง
โอ้ยวันนี้ภูมิใจว่ะ
ภูมิใจที่ได้แล่ด้วยตัวเอง
ภูมิใจที่ได้ทำอาหารให้เพื่อนกิน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ตอนนี้หนวดจะหมดแล้ว
เดี๋ยวกลัวเพื่อนกินอาหารไม่สุก
ทำไมทำไมชอบหนวด
มันมีเส้นที่แบบดึบดับดึบดับกับลิ้นอะ
อ่า
ทำให้พื้นที่สัมผัสมันมากกว่าส่วนอื่น
แล้วเราผู้ชายมีหนวดอะ
เกลียด
คนในสตูนี่ส่วนใหญ่นี่ใครไว้หนวดยาวที่สุด
อ๋อ
เด็กใหม่เด็กใหม่
เออเราจะมองข้ามมันไป
นับเลขภาษาจีนยี่หนึ่งถึงยี่สิบ
อุ้ยยี่สิบอย่างละหนึ่ง 一二三四五六
อ่ะลอง เฮ้ยเร็วไป
อ๋อ一二三四五六七八แหมน้องหนึ่งเดี๋ยวนี้
อะไรอะไร
เดี๋ยวนี้คล่องภาษาจีนเพราะอะไรอ่ะ
อ่า
หนึ่งภาษาอังกฤษดิหนึ่งถึงสิบ
ลืมแล้วว่าดีจำได้แต่จีน
อ๋อ
คนแรกที่มันคุยเป็นครูภาษาอังกฤษ คนที่สองที่คุยเป็นคนสอนจีน ก็ทำงานอยู่วอลสตรีทอ่ะ
อ๋อ
จะให้พูดชื่อเลยไหมเมื่อวานเว้ยเราแกล้งรับสายแล้วบอกว่าเออฮัลโหลเราเราคบกับหนึ่งอยู่
นี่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 
ฮ่าฮ่า
มันปลามันสุกแล้วปลามันสุกแล้ว
ไอ้เปลี่ยนเรื่องทำไม
เราเราคบกับเราคบกับหนึ่งอยู่อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรคุยได้อีกคน
ขอคัดชนเองได้ไหมคลิปนี้
ไม่ได้พี่ซานจะมาสอนการทำหมูละลายเอาน้ำเดือดเทลงไป
อ่า
มีเทคนิคนี้รู้มาจากเนี่ย พี่คิมและน้องหนม
อ่าคนคนเอาเอากระบวยคน นี่อย่างงี้
หมูมันจะเนี่ยเป็นสับๆ มันจะเป็นชิ้นเล็ก ๆ เหมือนในยำมาม่าที่เวลาไปสั่งป้าให้ทำต่อไปเราจะเทกลับเพื่อให้มันสุก ร้อนอ่ะพี่คิมกระเด็นแน่นอนอ่ะ
อ่ามามาบอกว่าถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ทำให้
เออว่ะพี่แก่ว่ะฮัน
เราปิดฝา
โอ้โหเฮ้ยนี่คือครั้งแรกที่ทำมาเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้
เขารู้หมด
มันทำอย่างนี้เหรอ
เออ
โอ้
ปิดฝาที่ลูก
เอ้ยเราทึ่งร้านยำหมูตั้งนาน
อ่ะคนคน
น่ากินมากอ่ะ คือเราจะบอกว่าถ้าเราดูวิธีการทำที่ถูกต้อง เราก็จะไม่เละเหมือนเดิม แบบเดิมคือทีมงานปล่อย แต่วันนี้คือดูทีมงานคุม
อืมต้องคุมดิถ้าไฟไหม้ขึ้นมาทำไงอะ
อร่อย
ตอนนี้ซานเป็นซานคนใหม่ครับ เราจะมีคำว่าพังในชีวิตซานอีก จะมีแต่พลาด
คนดีอะนะ
โอ้ดูท่าเท
โอ้สุดยอด
เหมือนผู้หญิงเทพี่คิมปะ
โอ้ย
ต้มเส้น
ชิมหน่อย
มันเป็นหมูเด้ง
ผสมแป้งแล้วไง
อืมมันเป็นหมูเด้งสุดยอด นี่คือการเทให้น้ำเข้าหาตัวเอง
เออว่ะ
นี่เหมือนกับได้น้ำซุปหมูไปเลยนะนะ อ่าพอละ
ยา
ซานทำอะไร
อืม
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนซาน
มันละมุนมากอะ
ไม่เชื่อหรอก
คือมันไม่หวานบาดคอเว้ย
อุ้ยมันเหมาะกับแพนเค้กมาก
ไหนไหนไหน
มันไม่หวานบาดคอจริง
มันไม่ได้ข้นขนาดนั้นนะ
เฮ้ยอร่อย
กำลังกำลังโอเคอะ
อร่อยอร่อย
ไหนไหน
เดี๋ยวจานมาไงเนี่ย
ไหนโอ้อร่อย
ๆ
ยัง
ยัง
โอ้ยนี่ถ้ากินกับบิงซูนี่ราดได้ทั้งถ้วยเลยนะเนี่ย
ใช่ มันเหมือนอีโห รู้งี้ทำเมนูน้ำแข็งใสด้วยอะแล้วเอานี้ราดลงไป โอ้ยอร่อยมาก ใส่เส้นก่อนก็ได้มา
อ่าต่อไปทำอะไรฮะ
ใส่เส้นปุ๊บ
อีฟฟู ลงไป อ่ะ
ดูใส่กระบวย
สุดยอด
แล้วมันจะลงไปไหมเนี่ย
เธอนี่มีเทคนิคในการทำให้อาหารอร่อย
นะ ไม่เราไม่อยากให้เพื่อนกินผงเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวล้าน
อ๋อ โอ้คนดี
พี่ก็เทไม่ต้องหมดก็ได้ไหม
เออว่ะ
ก็ได้ครับซานเออ นั่นแหละสวยงามอีกหน่อยครับน้ำอีกหน่อย
เรายังรักแก
ไม่ต้องท่วมนะเออแค่นั้นพอแล้วโอเค
อ่า
ได้เรียบร้อย
เสร็จแล้ว
เอ๊เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งจานก่อนเรื่องแต่งจานนี่ต้องยกให้ซานเลยนะฮะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
แต่ง
ไม่ไม่ไม่หัวกุ้งมันหลุด
อ๋อนี่มีแนวทางในการแต่งจานไหมครับ
ไม่มี ของดีมันอยู่ที่มันอยู่ที่ข้างในมันไม่ต้องแต่งให้สวยหรอก
อ๋อ
อืม กันเทเลยไหม
พูดถึงก็ไม่ต่างอะไรกับเทเท่าไหร่
เฮ้ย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 อย่าทำลายความตั้งใจของเรา
เออ
เขาเรียกว่าการ mix and ไม่ match
ไม่แมท
นี่ใครจะทำ
จานทำอะไรอ่ะ
ใครจะทำได้แบบเราเงียบๆไปเดี๋ยวรอชิม
โอ้โห
จานนี้เท่าไหร่วะ
ไม่บอก ประเมินค่าไม่ได้เพราะมันทำด้วยใจ
อ๋อ
หมูครับหมู
นี่เป็นหมูละลายที่ทำด้วยมือ
อันนี้เป็นหมูที่อร่อยมากเกิดมาเพิ่งกินหมูที่อร่อยที่สุดเนี่ยในโลกเลย
เฮ้ย
ตรงกลางด้วย
หน้าตาใช้ได้
หน้าตาใช้ได้นี่หมายถึงอาหารใช่ไหมฮะ
หน้าตาคนทำครับ
อ๋อ
เนี่ย
ดูดูปากมันพับปากมันพับปากมันพับเลยเห็นไหม
เราว่ายอนะเว้ย
เอ้ยไหนพี่การลองชมหน่อยสิ
น่ารัก
โรยแบบซอเบย์ซอเบย์
นี่ โรยแบบ
เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยสวยนะสวยนะ
เฮ้ยได้เยอะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว
ดีดูดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะอร่อยที่สุดไม่ได้ถ้าไม่มี teapot
โอ้
โอ้
ตอด
พอแล้วพอแล้วมันไม่ใช่บิงซู
อ่ะอ่ะพอละ
แต่หน้าตามันน่ากินมากเลยนะ
อีกนิดนึง
เออมันมัน
มันดูสวย
มันไม่หวานชิม
แต่งขอบหน่อยแต่งขอบหน่อยแต่งขอบ
ชิมลองชิมมันไม่หวาน
นี่ก็ยุอีกแล้ว
เฮ้ยมันมันไม่หวานแต่มันเอามาโรยมาม่าได้อะพอแล้วมั้ง
เป็นไง
โอเคตั้งชื่อสิคะ
มาม่ารวมมิตรทำด้วยใจสุดมหัศจรรย์
โหนี่เราก็ลุ้นไงนะ
อืม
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 เป็นไงฮะ
อร่อยมาก
เฮ้ยหน้ามันยิ้มมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันพับแล้วอ่ะเฮ้ยพับอ่ะ
เฮ้ยปากปากพับว่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ปกติแต่มาม่าอย่างเดียวมันจะเผ็ดแบบเผ็ดอะเผ็ดอย่างเดียวใช่ไหมแต่พอนมข้นหวานมันเป็นละลายความเผ็ดให้เป็นความหวานมันแล้วก็กลมกล่อม
โอ้
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเข้ากันมากอะ
ผมไม่เชื่อหรอก
มันเข้ากันมาก
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอไหนวะ
เฮ้ยพอใส่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอร่อย
มันเข้ากันมากอะ
เฮ้ย เด็ดมาก
ใช้ของ teapot เหรอ
teapot teapot
แกคือมันเป็นแบบหลอดมันดีเนาะแต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะ ไม่รู้ทันไหมเรากินแบบกระป๋องเว้ยต้องแงะกระป๋องเอาช้อนตักแล้วก็เก็บกระป๋อง
ผมเคยโดนมีดบาดเพราะอีกแงะกระป๋อง
แงะกระป๋องอ่ะ นี่เป็นหลอดแบบบีบแล้วก็เก็บไม่เลอะด้วย
ต้องใช้อีมีดแล้วก็เคาะเงี้ยปัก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 แล้วแม่งก็เข้านิ้ว
เออป๊อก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  นี่คือมาม่า
ความเผ็ดแบบพอดี
อูมามิ
นี่คือมา
ไม่เหลืออะไร
โอ้ยตายแล้ว
ไม่ได้อะไรเลย
คือมันอร่อยจริงไงเนี่ยดูดู
แก
ปะ
มันคือมาม่าเผ็ดพอใส่นมข้นใช่ปะมันทำให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็กินได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่เผ็ด
ไปแล้ว แล้วเชื่อไหมว่ามันอร่อยขนาดไหนดู
เรียบร้อยเฮ้ย
การที่เราทำอาหารไม่เป็นไม่ใช่ว่าเราจะทำอาหารไม่เป็นตลอดไปถ้าเราได้โค้ชที่ดีในการดูแลเราทำอาหารเราก็จะทำอาหารอร่อยแล้วก็อาหารมันจะอร่อยมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบมันมีวัตถุดิบที่ดีที่ดีแล้วก็ที่ดีเฮ้ยมันเข้ากันจริงๆไปลองไปลอง
ไม่เหลือเลย อ่าโอเค
อยากให้อยากให้ทุกคนไปลองจริงๆของข้าวกับของหวานอ่ะมันเป็นสิ่งที่เข้ากันมาก
อ่า
อ่า
ใครได้ไปลองทำก็คอมเมนต์มาให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงถ้ามีรูปถ่ายยิ่งดีค่ะ
เขาชอบ
เอาไปเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าลืมกดติดตามตรงนี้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 พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ